หมูบเลย ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหากินตามฤดูกาลนะครับ มื้อนี้กับผมก็สิพามากู้เบ็ดตามเคยนะครับผม เฮามาใส่เบ็ดหน้าแล้งลองเบิ่งนะครับ เหยื่อเฮาก็เหยื่อใส่ที่กะเขียดอีโม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหมายนะครับ ครับ หมายที่เฮาใส่กันเมื่อคืนนี้นะครับผม ครับ ลงเบ็ดบ่กี่หลังนะครับผม เพราะว่าเฮามาลองใส่ลองเบิ่งครับ ว่าหมายนี้จะเป็นจั่งใดนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ยามเช้าว่าจะหมานคือบ่หมานครับ นี่ครับ เบ็ดเฮาที่เฮาใส่กันนะมื้อนี้ นี่ก็ว่าใส่ตามหลอดตามคลองนะครับ น้อยนี่ครับ นะครับ หลังนี้เฮาก็ หลังแรกครับผม เหยื่อก็ โอ้ย บ่ถืกเลยนะครับ มันมีปลาแล้วเนาะ ลงเบ็ดบ่กี่หลังนะครับ เฮาใส่ มาลองใส่เบิ่งครับ หน้าแล้ง สิคุ้มเหยื่อบ่ เหยื่อก็เหยื่อใส่เขียดอีโม่นะครับ นี่ ไปครับ ครับ ใส่ นี่ครับ หลังนี้ก็เหยื่อหล่อน เหยื่อหล่อนนะครับ บ่ได้ยามนะครับ ยามคืน คันนี้ซิดครับผม เบ็ดเฮาซิดครับคันนี้ พุ้นน่ะ ปลามันมีอยู่เนาะครับ คันหน้าหมูบเลยครับผม หลังข้างหน้าหมูบเลยนะครับ หมูบจูลูเลยบาดนี้ ลุ้นครับ ถืกบ่ บ่ถืก หมูบเลยครับ หมูบเลย ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ โอ้ บักใหญ่เลยครับ เนี่ย ตายครับผม ตัวแรก ตัวแรก แต้มแรกมาแล้วครับผม ใส่บ่กี่หลังครับ นี่ครับ เหยื่อหล่อนดีขนาดนี้นะครับผม โอ้ย ครับ โอ้ย เหยื่อคันสุดท้าย ครับ เหยื่อก็หล่อนดีนี่ โอ้ย เหยียบยาก ปลาหยัง เบิ่ง พุ้น พุ้น ดึงแล้ว โอ้ ปลาเข็งครับ นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ย แม่บักใหญ่นะครับ ปลาเข็งครับ เบ็ดเบิดแล้วครับผม <laughs> ติดก็ติดคันสุดท้ายพอดี นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับเนี่ย เบิดแล้วครับผม ครับ ผลงานที่ได้นะครับ เราก็ได้ปลาสองตัวครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับ ผลงานยามเช้าครับผม กะบรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ เป็นตาฝนตกขนาดเลยครับมื้อนี้ครับผม กะยังมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่นะครับ ใส่เบ็ดกะประมาณ 20 กว่าหลังนี่แหละครับผม เพราะว่าเฮากะหากินตามฤดูนะครับ ก็ถือว่าก็พอได้กินครับ สองตัว รอบเช้าเฮานะมื้อนะครับ ก็ใส่เบ็ดหน้าแล้งครับผม ปลาค่อตัวหนึ่งตายครับ โอ้ เสียดายเนาะ ครับ ปลาเข็งนะครับผม ก็ถือว่ายังมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ คลิปนี้ครับ ก็สวัสดีครับ